สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ เรามาคุยกันเรื่องนี้ค่ะวันนี้กำลังเดินทางไปตีกอล์ฟนะคะเชียร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่เพ็ญไปตีกอล์ฟมา ก็มาส่งน้องสาวคนสวยที่ตีกอล์ฟด้วยกันที่บ้านค่ะ บ้านเขาอยู่ด้านหลังแม่เพ็ญกำลังจะออกค่ะ กลับบ้านไปหาคุณลุง ส่งข้อความไปหาคุณลุงแล้ว บอกว่าตีเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน เพราะว่าแกถาม ก่อนที่แม่เพ็ญจะออกจากบ้านมารับน้องสาวค่ะ มารับเขาแล้วก็มาส่งเขาเพราะว่ามีแม่เพ็ญเท่านั้นที่มีรถ แต่พรุ่งนี้ไม่มีรถนะคะ พรุ่งนี้ไม่มีรถ แล้วก็ไม่ได้เอาไม้ตีกอล์ฟมา เอาไว้ที่เอ่อเอาไว้ที่นู่นที่สนาม จะมีตู้ ตู้เก็บรถเข็นแล้วก็เก็บกระเป๋ากอล์ฟนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะนั่งรถเมล์คุณลุงจะใช้รถค่ะพรุ่งนี้เอ่อพรุ่งนี้เป็นวันแข่งขันกับผู้ชาย <laughs> มีแม่เพ็ญกับน้องสาวคนสวยไปตีที่เป็นผู้หญิง นอกนั้นผู้ชายทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราไปแข่งกับเขานะคะ ปกติวันอังคารเนี่ยจะมีแต่ผู้ชาย ตอนหลังมาก็ให้ผู้หญิงเข้าไปด้วย เขาบอกว่ามันจะได้เยอะๆ คนจะได้เยอะๆ แล้วเขามีการจับฉลากกันด้วยนะคะแม่เพ็ญก็สายดวงนะคะ แต่ถ้าชนะเอาให้มันเก่งอะไรเงี้ย ตีได้แค่ไหนก็แค่นั้น แต่อาศัยเผื่อ <laughs> เผื่อถูกรางวัลคือจับฉลาก มีการจับฉลากกัน คือจ่ายตังเบอร์แล้วเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย เบอร์แล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ <laughs> สงสัยเบอร์เบอร์ละยี่สิบมั้งคะ คิดว่า คือเราจะจ่ายตังไปเบอร์ละยี่สิบแล้วเราก็จับฉลาก ก็อาศัยตรงนั้นแหละค่ะ <laughs> แต่น้องทิพย์นะเขาเอ่อเขาเก่งมากเลย จับฉลากก็ได้บ่อย แล้วก็ตีชนะ ก็ชนะทุกรอบ ทุกรอบเลย เขาเล่นเก่งเล่นมานานแล้ว แล้วก็เล่นเก่งขึ้นเก่งขึ้น แล้วก็ได้เทคนิคใหม่ๆเข้ามาแม่เพ็ญก็ยังไม่ได้เทคนิคใหม่ๆหรอกค่ะเพราะว่าอ่าเพิ่งจะเริ่มเรียน เพิ่งจะเริ่มเรียนก็กำลังหาเทคนิคให้มันพอดีพอดีอยู่กำลังหาตัวเองอยู่ค่ะ <laughs> หาเทคนิคให้ตัวเอง ในการจับไม้ในการยืนการตีการใช้ กำลังความพอดีอะไรเงี้ยลงเอ่อคือตีลงหลุมนะมันยัง ยากอยู่สำหรับแม่เพ็ญเพราะว่า ยังไม่ชำนาญส่วนน้องทิพย์อ่ะ น้องสาวคนสวยของแม่เพ็ญที่ตีกอล์ฟด้วยกันอ่ะเขาตีมาหลายปี ตั้งแต่อายุสามสิบ ตอนนี้เขาก็ห้าสิบสองเต็ม <laughs> แม่เพ็ญก็เริ่มตีจริงๆจังๆปีที่แล้วกับปีนี้เพิ่งจะสองปี แต่ปีนี้มีแต่คนชมว่าแม่เพ็ญก้าวหน้าขึ้นนะคืบหน้า คืบหน้าในการตีกอล์ฟ แต่ก็ ยังไม่ไม่พอนะคะเทคนิคเยอะเหลือเกิน เล็กๆน้อยๆไม่ใช่ว่าตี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 ลงหลุมตีให้มันไกลแล้วก็ตีลงหลุมง่ายนิดเดียวไม่ใช่ ตียากมากเลย แต่สนุก ไปสนุกสนุกกับเขา พรุ่งนี้ก็กะว่าจะ จับฉลาก ได้รางวัล ในการจับฉลากนะคะ เรื่องตีเนี่ย เอาไว้ก่อนไม่ต้องพูดถึง <laughs> เพราะว่าคนอื่นเขาไปไกลแล้ว <laughs> ไม่เป็นตีได้แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ <laughs> คอยดูก่อนเชียร์นะคะทุกคนเชียร์แม่เพ็ญกับน้องสาวคนสวยนะคะ <laughs> วันนี้คุยกับน้องสาวคนสวยนะคะคือเราตีแล้วแล้วเขาพอใจมากเลย <laughs> แม่เพ็ญก็ใช้ได้นะ พอใจสำหรับคลาสของแม่เพ็ญนะคะ น้องสาวคนสวยก็ตีดีขึ้นเขาดีใจมากเลย <laughs> ก็สมควรที่จะดีใจหรอกทุกคนที่ดีดีขึ้นอ่ะก็จะพอใจ <laughs> แม่เพ็ญก็พอใจในคลาสของแม่เพ็ญเพราะว่าแม่เพ็ญ ยังคลาสต่ำอยู่ในเรื่องการตีนะคะ ก็ยังไม่ ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ก็พัฒนาไปเรื่อยๆก็ดีนะที่มีเพื่อนๆมาเชียร์ให้แม่เพ็ญ <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย วันนี้ฝนตกนะคะฝนตกฟ้าร้องด้วยคืมคืมเลยน่ากลัวอยู่ตอนนี้ก็สองทุ่มสี่สิบห้าค่ะ สี่สิบหกแล้วค่ะ สองทุ่มสี่สิบหก ฟ้าไม่ใสนะคะวันนี้ตกทั้งวันเลยฝนน่ะตกตกหยุดหยุดตลอดเลย ตอนที่เราตีอยู่ที่สนามกอล์ฟก็ตกตกหยุดหยุดค่ะ ตกตกหยุดหยุดเนี่ยไม่เป็นไรฝนตกไม่เป็นไร แต่ฟ้าร้องเนี่ยสิ ฟ้าร้องเนี่ยน่ากลัวถ้าฟ้าร้องหรือว่าฟ้าแลบเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ลงสนามนะคะทุกคน เพราะว่ามันอันตรายเพราะว่าไม้ตีของเรานี่มันเป็นเหล็ก มันเป็นเหล็กแล้วมันเป็นเงา เวลาเราเงื้อขึ้น มันก็เอ่อเป็นเงา มันอันตราย พอดี ฟ้ามันหยุดร้องตอนที่เราจะเล่นน่ะตอนที่เราไปน่ะฟ้าร้องค่ะฟ้าร้องแล้วก็แลบแผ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 ลบ ทีนี้พอไปถึงสนามรู้สึกว่ามันเงียบ มันเงียบแต่ก็ยังมีฝนอยู่ <laughs> เขามีเครื่องวัดนะคะโทรศัพท์ของ ของเขาที่มีสนามกอล์ฟน่ะ เขาจะมีเครื่องวัดว่าฟ้าร้องไหม ฟ้าร้องอยู่จุดไหนอะไรเงี้ยถ้าฟ้าร้องหรือว่าฟ้าแลบอยู่ห่างๆ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าอยู่ข้างบนบนหัวเราเนี่ยหรือว่าตรงหรือว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ย เขาไม่ให้เล่นนะ ดีมากเลยเขาทันสมัยมากๆเลย เมื่อ คราวที่แล้วเนี่ยเราไปแข่งขันใหญ่ เขาก็วัดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราต้องรอตั้งชั่วโมงหนึ่ง ทีนี้ฟ้ามันเริ่มคำราม เราก็เล่นต่อได้แต่ฝนตกโหน้ำนองมากเลย วันนี้ก็น้ำนองนะคะที่สนามน้ำนอง <laughs> ฝนตกไม่เป็นไรเปียกก็ไม่เป็นไร ฟ้าร้องฟ้าแลบ โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> นี่นะคะอันตรายมากเลยแต่ไม่เป็นเข้าใจเนาะ อืมกลัวก็กลัวอยากเล่นก็อยากเล่น ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง บ้านแล้วค่ะ คุณลุงแกอยากจะเดินด้วยทีนี้มันสามทุ่มแล้วเนี่ยตอนเนี้ย สามทุ่มและอีกไม่กี่นาทีจะสามทุ่มแล้วเนี่ย มันแสงสว่างอยู่ก็จริงแต่ว่าพรุ่งนี้แกจะตื่นแต่เช้านะคะทุกคน ตื่นแต่เช้าบางทีนี่แกตื่นตีสี่กว่าตีสี่สี่สิบห้า แกก็ออกแล้วแล้วก็กลับบ้านดึก แกทำงานเยอะ แล้วก็ไม่มีเวลาไปฝึกตีกอล์ฟกับแม่เพนมากเท่าที่ควร และเวลา ไปเดินอะไรเงี้ยแกก็เหนื่อย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเหมือนแม่เพน ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าบ้านค่ะกำลังจะเลี้ยวเข้าอู่นะคะเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่มาส่งถึงบ้านขอบคุณที่เชียร์และมาส่งถึงบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เข้าอู่แล้ว เข้ามาในที่จอดแล้วเดี๋ยวต้องเปิดประตูก่อน ประตูใหญ่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างเลยค่ะ ขอบคุณที่เชียร์แม่เพนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้แม่เพนก็เข้าในที่จอดรถแล้วค่ะ เดี๋ยวจะจอดรถก่อน แล้วก็จะไปหาคุณลุงเผลอๆได้ออกกำลังกาย คิดว่าไม่นะวันนี้ เพราะว่าแกต้องตื่นแต่เช้าพรุ่งนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย